เกษตรสุรนารีหกแปดนะคะวันนี้มาวันที่สามค่ะมาเดินโซนโซนต้นไม้นะคะเนาะมาเดินโซนต้นไม้ค่ะ ส้มโอพลอยชมพู เลมอนยูเลกากำลังติดผล นี่เขาเรียกว่าดอกอะไร สวัสดีค่ะวันนี้ตูนอยู่ในงานเกษตรสุรนารีหกแปดนะคะวันนี้มาวันที่สามค่ะมาเดินโซนโซนต้นไม้นะคะเนาะมาเดินโซนต้นไม้พาพี่น้องมาดูต้นไม้ค่ะวันนี้ มาวันที่สามแล้วค่ะ พาชมต้นไม้นะคะพาชมต้นไม้ค่ะ นี่ต้นฝรั่งแดงทับทิมสยาม ต้นฝรั่งแดงอโยธยาค่ะ นี่ นี่ค่ะฝรั่งแดงอโยธยาแดงศรีสะเกษ พุทราไต้หวัน นี่ค่ะผล โชว์ นี่ นอนหลับสบายเลยตื่นขายของลูกตื่นขายของ ซื้อของหน่อยครับ ซื้อของหน่อยครับ <laughs> เออขายเชื้อเห็ดฟางลุกขึ้นมาขายของหน่อยครับ <laughs>
รอจ่ายไป
สวัสดีค่ะตอนนี้ตุนอยู่ร้านต้นไม้นะคะสวนลุงสอนค่ะอยู่ในงานเกษตรสุรนารีนะคะมีต้นไม้หลายอย่างเลยต้นมะพร้าวต้นฝรั่งต้น เนี่ยค่ะต้นส้มมะกรูดมะม่วงมีทุกอย่างเลยค่ะสวนลุงสอนนะคะ
มีโอกาสผ่านไปมีคาเฟ่ให้ไปเที่ยวชม
โอ้อยู่ที่ไหนคะอยู่ตรงไหนสวน
อำเภอหนองบัวนครสวรรค์ครับ
หนองบัวนครสวรรค์โอเค
เนี่ยฮะคาเฟ่ผมเนี่ยครับ มีสมูทตี้มะขามป้อม
สมูทตี้มะขามป้อม
อ่าผสมน้ำผึ้งกับมะนาวฮะชะลอวัยหน้าเด้งสาวๆชอบ
สมมติว่าสมมติว่าสี่แยกหนองบัวนี่ฉันเลี้ยวไปวังทอง
ไม่ต้องไปวังทองครับพี่ตรงเข้าหนองบัวไปเลยใช่
ตรงไปเลยใช่ไหม ตรงเข้าหนองบัว
ห่างจากสี่แยกไฟแดงหนองบัวห้ากิโลติดถนนสี่เลน
ค่ะ
มีโอกาสขอเชิญครับ
ค่ะ
เจ้าของสวนขายเองเนี่ยครับบรรยากาศสบายๆนั่งชิวๆครับ
ค่ะมีคาเฟ่ด้วย สวนลุงสอนนะคะ
ทำร้านกาแฟไว้นั่งกินเหล้า
Coffee and Garden ขออนุญาตถ่ายนะคะ อันนี้ตูนอยู่โซนต้นไม้นะคะ อยู่โซนต้นไม้ค่ะ อันนี้ต้นคามีเลียดอกสวยมากเลยค่ะ นี่ เกสรข้างในเป็นสีเหลืองนะคะ สวยมากเลยค่ะ ดอกคามีเลียค่ะ อันนี้เป็นแก้วมหามงคลค่ะ ดอกหอมหายากค่ะ ตรงนั้นเป็นสนเลมอนค่ะ ไล่ยุงกลิ่นหอมนะคะ นานสวยมากเลยค่ะ ตูนพาเดินดูนะคะ นี่ตูนอยู่โซนต้นไม้นะคะ งานเกษตรสุรนารีหกแปดค่ะ ทับทิมแดงมารวย ต้นทับทิมแดงมารวยค่ะ อ่า ใครที่ยังไม่ได้มา มา มาทันอยู่นะคะ งาน สิบเอ็ดถึงสิบเก้า มกรานะคะ ตอนนี้ตูนอยู่ในโซนต้นไม้ค่ะ งานเกษตรสุรนารีหกแปดค่ะ
เอาไปเลยหรือฝากไว้ก่อนจ๊ะ
ส้มโอพลอยชมพู เลมอนยูเลกากำลังติดผล พับ ผู้หยิบภาพกิ่ง ลูกพับ มะปราง ตอนนี้ต้นอยู่ในโซนต้นไม้นะคะ ต้นไม้เยอะเลยค่ะ ใครยังไม่ได้มามาด้วยจ้ะเด้องานสุรนารี งานเกษตรสุรนารีหกแปดค่ะ โอ้ยต้นสมนะคะดกดกแต่ว่า สมดกดกอยู่กับเขาในอย่างดกเลยค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ ตูนชัยนะทีมงานคักคักโคราชนะคะ วันนี้ตูนอยู่งานเกษตรสุรนารีหกแปดค่ะ ตูนมาวันที่สามแล้วนะคะ วันนี้มาโซนเกษตรค่ะ เมื่อวานนี้ก็ไปโซนกล้วยไม้นะคะ วันนี้มาโซนเกษตรได้เต็มรถอีกเหมือนเดิมค่ะ อย่าลืมนะคะ ใครอยู่ใกล้ๆงานยังไม่จบนะคะ สิบเอ็ดถึงสิบเก้า มกราค่ะ ใครยังไม่ได้มามานะคะ ยังทันอยู่ค่ะ สิบแปด มกรามีหนุ่มกะลาด้วยนะคะ ใครชอบพี่หนุ่มมานะคะ สิบแปด มกรา เดี๋ยวตูนกลับบ้านไปปลูกต้นไม้ก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากคักคักโคราชแฟนเพจแล้วก็ทางช่อง YouTube คักคักโคราชด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ตูนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ